เธอเริ่มจะ
GMM Pocky Idol ค่ะลูกค่ะวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างได้เจอน้องๆด้วย
ครับ
ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมเพราะว่าวันนี้คนมาเยอะมาก
ใช่วันนี้คนมาเยอะ
แล้วก็ตื่นเต้นแทนน้องๆที่กำลังจะเข้ามาเป็นครอบครัวของพวกเราอีกนะคะ
ครับ ก็อยากอยากเห็นหน้าตาของคนที่สมัครแล้ว อยากรู้ว่า อยากรู้ว่าเด็กรุ่นใหม่เขาจะมีเสน่ห์อะไรที่แบบว่า อยากให้พี่ๆจะได้เรียนรู้จากน้องบ้าง
พี่เรียนรู้เรื่องน้อง
อะไรอย่างอย่างรุ่นเราเอาอะไรมาขายตอนที่เราเข้าเข้าวงการใหม่
เออ
จูครับ
เออตัวเราขายตอนตอนรุ่นเราอ่ะตอนรุ่นเราอ่ะ
ไหนลองขายที่ลองขายตัวอย่างให้น้องๆดู
เออเราขาย เออ
อาจจะเป็นความตลกที่หาไม่ค่อยได้ในในตึกนี้ครับ
เออ
ครับ
แต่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 พี่มาร์คนี่คือความเซ็กซี่เลยนะ
ฮะ
เออ
เคยเห็นเหรอครับ เคยเห็นไหมครับ
เขาบอกดีอยู่เซ็กซี่พี่ไม่เคยเห็นเลยอยากเห็นในวัน
เคยเห็นไหมครับ
ผมก็
เนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นในแฟนคอน
ไม่เคยเห็นผมเหมือนกัน
เออ
อ้าว มีขายเว้ยมีขายเว้ย
เอ อ
อ่ะ
ครับ
แล้วปีมาลูกแล้วปีมาลูก
ค่ะ
ตอนที่เราเข้ามาประกวดอะไรอย่างเงี้ย เออ เราเอาอะไรมาโชว์ เราเอาอะไรมา
ของฟิล์ม
present
ตอนนั้นน่าจะใช้ความเป็นตัวของตัวเอง
อ่า
ใช่แบบใช้ความสดใสเข้าสู้อย่างเดียวเลย
ไม่เซ็กซี่
ไม่เซ็กซี่โก๊ะออกแนวโก๊ะไปหน่อย
เอ อ อ่ะน้ำตาลล่ะคะ
ค่ะ หนูไม่ได้ประกวดอะไรกับเขาเลย
ขอเคล็ดลับหน่อยน้ำตาลต้องขอเคล็ดลับเพราะเราทำหน้าที่พิธีกรมาก่อนเราต้องรู้ว่าเออต้องมีต้องมาตรงตรงไหนถึงจะเข้ารอบได้
เออ
ก็คือเดินเข้าไปหาพี่ถาเลย
เออ
อันนี้คือเรื่องจริง
ไม่ได้เหรอ
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เรื่องจริง
อันนี้คืออันนี้คือเรื่องจริงใช่ป่ะเหมือนเคยได้ยินมาเหมือนกัน
เดินเข้าไปเลยแบบพี่ถาสวัสดีค่ะ
เออ
เขาบอกว่า โอเค ถ้าน้องโอเคก็เซ็นเลย ไม่แต่นี่คือการประกวด อันนี้คือแข่งขันไงสมัยนั้นมันยังไม่ค่อยมี
อ่าคนละแบบกัน เออ
อ๋อ
รุ่นแบบรุ่นพี่อ่ะรุ่นพี่อะนะ
อ่า
มันยังไม่มีการประกวดไง
อ๋อค่ะพี่
แต่ว่ารุ่นน้องๆเนี่ยเริ่มมีการประกวด
ครับ
ก็อยากจะให้น้องๆพกความมั่นใจแหละ
อ่า
ครับ
ความเป็นตัวเองที่เป็นแบบความ original ของเรา
ครับ
อะไรที่แบบไม่ได้รู้สึกว่าฝืนหรือพยายามอะไรเงี้ยเราอาจจะมีคนอื่นเป็นไอดอลอาจจะหยิบยกความมั่นใจของอื่นมาใส่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อยากให้กำลังใจน้องๆหน่อยหลายๆคนแบบอุ้ยดูชื่นชมผลงานเรา
มันยังไม่ค่อยไม่กล้าไม่กล้าความไม่กล้ากล้ากล้ากลัวๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆว่าเด็กรุ่นใหม่เก่งอยู่แล้ว เขาแบบว่าความสามารถเยอะ
ใช่
แล้วก็แบบว่าเป็นเรียกได้ว่าเด็กรุ่นนี้เป็นเด็กมีของเขามีของที่จะโชว์เยอะ
ใช่ อืม
ก็อยากจะแบบว่า อย่าเก็บไว้ดูคนเดียว
ใช่
มาแบ่งให้กับทุกคนได้ดูด้วยครับ
พี่มักจะชวนหน่อยสมัครทางไหนยังไงรู้ไหม
เอ่อรู้ครับ สมัครได้ 3 ช่องทางนะครับ ก็มี www gmtvpockeyidol com นะครับแล้วก็
ครับ
hashtag gmmtvpockeyidol นะครับแล้วก็ผ่านทาง
ถูกต้องครับ
QR code ในช่องทางต่างๆ อย่างที่เมื่อกี้ขึ้นที่จอตอนนี้ไม่มีแล้วไม่เป็นไรครับผม
ครับผม ก็จริงอ๋อโอเค
อ่ะน้ำตาลกับฟิล์มค่ะ
จริงๆแล้วมันสมัคร
เหลือเหลือเวลาไม่กี่วันแล้ว
ใช่ก็วันวันวัน
รอซ้ำของเรา
อ๋อหมายถึงว่าเรื่องบอสตันเหรอหนูกำลังจะ
อ๋อ
อาจจะข้ามไปเร็วหน่อย
ขายของให้น้องก่อน ขายของให้น้องก่อนไหม
ใครบอกเลย
ใครของให้น้อง
เอาเลยครับเอาเลย
ก็ใครที่มีอายุเอ่อ15ถึง 24 ปี
ก่อนมา สิบห้า ถูกต้องครับ
ค่ะ
ใครที่อายุไม่เกินนะคะก้าวเท้าเข้ามาเลยใช่มีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
มีคุณสม ค่ะมีคุณสมบัติครบ บุคลิกภาพดี เป็นตัวของตัวเอง มีเสน่ห์
ใช่
เปิดรับสมัครถึงแค่วันที่ 25 สิงหาคมนี้เท่านั้นคือไม่ได้แบบว่า
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ได้แบบว่าเดี๋ยวค่อยตัดสินใจรีบตัดสินใจนะครับ
ใช่
ลองดูค่ะ
ครับผม
ไม่เสียหาย
ครับ
ค่ะ แล้วก็ขายของเลยได้ไหมคะ
เอาได้
อ่
เออใครสิครั
สิได้
า
บ
Blush Blossom นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้บัตรหมดแล้วสองวัน
อ่า
หุย
อ่า
อันนี้จะมาดูไหมผู้ออกสื่อเลย
อ่า
เดี๋ยวจะไปดูเพื่อนแน่นอนครับ
อ่า
เออ
ค่ะก็บัตรหมดแล้วแต่ว่าได้มี
ครับ
live streaming นะคะ
ถูกต้อง
บอกเลยว่าต่อให้มาที่หน้างานก็สนุกอยู่แล้ว แต่ว่าทางบ้านก็จะรับชมความสนุกได้อย่างครบถ้วนเหมือนกันค่ะ
ครับ
เป็นการซ้อมก็ขมักเขม้นจ้ะ
โอ้โห แฟด
เออแฟนอีกแล้วเหรอ
ก็ยังไง
มันแฟนแค่ไหนฉันไม่เชื่อหรอก
น้องฟรีมากินข้าวเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนอ่ะตอนเนี้ย
เอ้ย
เต้นวันละสิบชั่วโมง
ทำไม
จริง
ขั้นต่ำอ่ะ
ชั่วโมง
ปะ
เออ
เมื่อวานสี่ชั่วโมงกลับบ้านหลับปอ
อ่
เ
หลับป๊อกไปเลย
า
ไม่ร้องเลย
ออ
ไม่ร้องเลยเหรอ
ไม่ร้องเลยเต้นอย่างเดียวเลย
เต้นอย่างเดียวเลยเหรอ
ช่วงนี้ซ้อมเต้นก่อนไง
ฝึกซ้อม
อ๋อโอเค
จำท่าก่อน
ฝึกร้อง
เข้าใจเข้าใจเ
ฝึกท่าก่อน
เออเป็นไงบ้างแบบการซ้อมกับเพื่อนๆเอง
ข้าใจเข้าใจ
มันจอยไหมคะ
joy มาก joy มากบอกเลยว่า งานใหญ่ งานใหญ่นะคะ
เออ
ลูกสาวพี่ถาครั้งนี้แบบจัดมาแบบแฟดอะบอกเลยว่าแฟดคือสนุกคือบอกเลยว่าเพลงที่เลือกมา
เออ
คิดมาแล้ว
อ่า
คิดมาแล้วบอกเลยว่าทุกคนสนุกแน่นอน เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะ ลุกขึ้นมาเต้นม่วนจอยกับพวกเรา
แอบแอบแบบว่า spoil ให้พวกเราเล็กๆหน่อยอันนี้ทำทำหน้าที่
อ่าได้ทำคุยทำเลยทำเลย
อยากรู้อยากรู้แอบ spoil เล็กๆหน่อยได้ไหมว่า
เออ
ว่าความสนุกเนี่ยกี่ถ้าเปลี่ยนเป็นพริกเนี่ยกี่เม็ดความ
หมื่นเมตรอะ
หมื่นเม็ดเลยเหรอกินมันจะลิ้นชาวนะน้ำตาล
หมื่นเมตรใช่ ลิ้นฉันนับไม่ถ้วน
เออโอเค
เพลงของฟิล์ม
อ๋อใช่
อ๋อ
ปล่อยมาเลยวันนี้
วันนี้เราเพิ่งปล่อยเพลงธีมนะคะฤดูของเราไปฟังด้วยนะคะ
เดี๋ยวฟังเลยหลังจากสัมภาษณ์เสร็จ
จัดไปค่ะ
เพลงมันพิเศษยังไงคะ
เด็กยังไง
พิเศษยังไงเหรอคะ
รวมสามสาวทั้งตึก
ก็คือรวมใช่
ใช่
รวมไว้เลย
เออ
รวมไว้เลยแบบ ก็จะมีหลากหลายรสชาติที่อยู่ในเพลงนี้นะคะแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ในเนื้อเพลงเนี่ยก็จะมีความเป็นเหมือนซีรีส์ของพวกเราเนี่ยเข้าไป
กิมมิกใช่
สอดแทรกเข้าอยู่ในนั้นด้วยค่ะ
ครับ
จะได้เห็นหมวดเซ็กซี่น่ารักหวานมีครบหมดเลยใช่ไหมคะ
หมายถึงใครคะ
มาถึงน้ำตาล
หนูเหรอ หนูเซ็กซี่เหรอ
อยู่แล้วแหมสุด
อ่า ดูดูดูแล้วค่ะ
หนูเซ็กซี่ไหมคะพี่จู
โอ้โห โอ้โหเพื่อนเบาๆหน่อย อยากให้เพื่อนเบาๆหน่อย
เออเออ
ก็จะได้เห็นหลากหลายรูปแบบในสิ่งที่เราทั้งสองคนหรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ไม่เคยทำนะคะก็จะได้เห็นใน
อ่า
Blush Blossom ค่ะ
ทางบ้านทางบ้านถามขึ้นมาค่ะ จะมี moment ฟินๆไหมคะ
แน่นอน
เฮ้ยอุ้ยมั่นใจมากเลยเหรอ
แน่นอนมากกว่าฟิน น้ำ
อยากเห็นอะไรล่ะ
น้ำตาลบอกเลยมากกว่าฟิน
กลัวจะเห็นน้ำตา
ตัวอย่าง
เออ
เออเดี๋ยว
ๆพี่ทำดีๆเอาซื้อ
อ่า
มันเป็นท่าเต้นอันเนี้ย
อ่าอ่า
เลย เลยเหรอ
ไม่ร้องเนาะคอนเสิร์ตนี้ไม่ร้องเนาะ
ไม่ร้อง
เออ
เล่นอย่างเดียว
ไม่เหลือมากกว่า
ไม่เหลือดนตรีขึ้นคือร้องแน่นอน
ไม่เหลือมากกว่า
ร้องเขาคัดมาแล้วพี่
เออ
เพลงนี้บอกเลยว่าดีทุกเพลง
อ่า
อ่า
จะพาลูกไปด้วยไหม จะพาลูกไปด้วยไหม
ลูน่าเหรอคะ
เอออย่าดูหน้าน่ะ
ชอบเหยียบเท้าคนอื่นนะเคยโดนเหยียบเท้ายังคะระวังนะคะ
ดูหน้ายังเป็นสีขาวอยู่เนาะ
เออ
เริ่มขาวเริ่มตัวหอมขึ้นมาแล้ว
เอ๊ะ
อ่า
เริ่มตัวหอมขึ้นมาแล้วค่ะ
อ่าอ่าฝากฝากทิ้งท้ายคอนเสิร์ตนี้นิดนึงค่ะ เตรียมพร้อมไปสนุกกับคอนเสิร์ต
ค่ะน้องพิม
ค่ะก็เตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมเสียงกรี๊ดเตรียมเสียงหัวเราะเตรียมเสียงมาร้องเพลงกับพวกเรา
ใช่ค่ะ
วันไหนครับ
เตรียมตัวกันให้ดีค่ะ วันที่ 28 29 นะคะ มิถุนายนนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ พวกเราก็ซ้อมกันอย่างขมักเขม้น เต็มที่เทคิวให้กับ Blush Blossom Fan Fest เลยค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
ครับ
น้ำตาลฟิล์มค่ะ เราขึ้นหลายรอบแล้วเรามีอะไรจะบอก
คู่นี้บ้างคู่
เอารุ่นพี่
คู่นี้ไหมคะว่าเดี๋ยวเขา
นี้บ้าง
เหรอ
กำลังจะมีแบบเออมาว่า
เขาเขากำลังจะมี
พี่น้ำตาลนะครับ
เออ
เออ
ขอขอขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
เออ
อืมอย่างน้องอะนะ
ครับ อย่างน้องทำไมครับ
น้องหล่อไง
เอ้ยแต่
น้องเซ็กซี่ไง
อันนี้
อ่
เออ
น้องก็ใช้ความ
า
charisma ตรงนี้แหละกลบความผิดพลาดของเราบนเวที เวลาที่เราเต้นไม่ถูกเราก็ยิ้มไปก่อน
เออ
ใช่ก็คือถ้าเราสนุกคนดูก็สนุก
เออ
ครับ
อยากเห็นอะไรในคู่นี้ไหม
อยากเห็นเซ็กความเซ็กซี่
พิเศษ อ่
อ่า
ไม่เคยเห็น
า
ไม่ค่อยเห็นใช่ไหม
ใช่ไม่เคยเห็นก็เลยอยากรู้
เดี๋ยวมันจะโซะนะ แล้วเดี๋ยวมันเออโซะนะ
โซเลยเหรออยากเห็นจูเนียร์เซ็กซี่อ่ะ
อ่า
เซ็กซี่ไหมอ่ะ
เซ็กเศร้าได้ไหม
เซ็กซี่
อ่ะเอาคู่นี้บ้างอ่ะ
อ่ะเรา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 เตรียมไปถึงไหนละ
ตอนนี้ก็เอ่อคุยกันเยอะครับ คุยกันเรื่องแบบว่าเราจะให้โชว์เราออกมาในทิศทางไหน จริง ๆ แล้วยังไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเก็บเก็บไว้พูดในพรุ่งนี้ <laughs> เดี๋ยวไปพูดพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีการ press tour กัน
อ่าใช่ครับใช่
อ่า
เดี๋ยวจะมาบอกแน่นอนว่าไอ้ทีมงานต่างๆนานาวันขายบัตรยังไงเราเตรียมอะไรมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรไว้บ้าง เดี๋ยวรอติดตาม press tour ของเราพรุ่งนี้ได้
อ่า ที่ที่คุยนี่คุณข้างๆเขาตกลงได้ไหม
อะไรนะครับ
ตกลงเพราะก่อนหน้าที่เราจะมางาน GMMTV p o c k y Idol เนี่ยเราเราไปประชุมกันมา
ใช่เราเพิ่งประชุมกันมาในวันนี้
อ่า
ครับ
มีอะไรที่เขาเสนอมาแล้วรู้สึกแบบอ่ะได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะผมรู้สึกว่าที่พี่จูเสนอมาดีทุกอันดีทุกอันชอบทุกอันชอบทุกอัน เพราะว่ายังไม่มีอะไรแปลกๆ ดีทุกอันนะครับดีทุกอัน
เราเราเราพร้อมเสิร์ฟไปกับเขา
อะไรนะครับ
เราพร้อมเสิร์ฟไปกับเขา
พร้อมครับพร้อมเสมอพร้อมเสมอ ถ้าพี่จูพร้อมผมก็พร้อม
อ่า
ครับ
มีอะไรมีอะไรกังวลไหมคะ
เออพี่มาร์คมีอะไรกับเขาไหม
มีไหมมีไหม
มีอะไรกังวลไหมจริง ๆ ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็จะมีตอนนี้มีเวลาอยู่เยอะก็จะฝึกซ้อมให้เต็มที่ทั้งสองคนครับ
อ่า ทั้งร้องทั้งเต้นเอาเอาอยู่แน่นอน
น่าจะอยู่
จะว่าคราวนี้แหละจะได้เห็นเลยว่าจูเนียร์กับมาร์คทำอะไรได้บ้าง
เออ
อยากดูไหมล่ะโจโจโหนี้ดีไหมดีนะ
อยากดูเอออยากดู
โอเคดีมาก
อาทิเช่น
ครับ อย่างเช่น <laughs> มาร์คเล่นตลกเคยเห็นหรือยัง
อ่า
เออ
อันอันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา
อันนี้ไม่เอาอัน
เออ
ตัดเลยอ่ะ
นี้อันนี้ไม่คือเออ
ไม่เอาเลย
เรา
ได้ได้ถ้าอยากดูก็เล่นได้ได้เล่นได้
โอเค มาร์คเล่นตลกอาจจะได้ดู มาร์คเซ็กซี่ก็อาจจะได้ดู มาร์คน่ารักก็อาจจะได้ดู
แล้วแล้วจะได้ดูพี่จูแบบไหนบ้างครับ
ครับ ทุกแบบครับ อยากดูแบบไหน
ฮะ
อยากร้องเพลงอะคะมีเพลงแบบเขาวะ
อะไรนะครับ
มีเพลงคู่
อ๋อเพลงคู่เพลงคู่
เออมีเพลงมีเพลงคู่ไหม
เพลงเพลงคู่เนี่ยเราร้องกันอยู่แล้วครับ หมายถึงว่าเพลงคู่แบบว่าเพลงเพลงไหน เพลงพิเศษเหรอคือว่าต้องรอต้องรอติดตาม เพราะว่ายังไม่มั่นใจยังไม่มั่นใจ ถ้าสมมติว่ามีเดี๋ยวจะรีบมาบอกครับ
ดูดูฝั่งนู้นเขาดูแบบ ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอก
ก็ทำนางานมานานแล้ว
เออ
ก็
เอออะ
ก็รู้นี่
แต่อยากเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าเขาได้โอกาสในครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่จะแบบให้ได้พิสูจน์ได้พิถาเห็น
ขอบคุณครับ
ว่าจูมาร์กเนี่ยก็หนึ่งในตองอูนะคะ
โอ้ยเหรอ
จริง
เขาอาจจะเชื่ออยู่แล้วว่าเป็นหนึ่งในตองอูมานานแล้ว
นี่อยากสมัครเลย GMMTV Pocky Idol มั่นมาก ชอบ นี่แหละความมั่นใจ
แต่อายุ
เลือกเลยเหรอ
อายุเกินแต่อายุอายุหน้าไม่เกินที่สมัครได้ปะ
ได้ได้
โอเค
มีมีบอก trick เขาไหมเพราะว่าเราบัตรโซเอาอะ เรามี trick อะไรบอกพวกเขาไหมคะ
สองสองรอบ อันนี้ไม่ออกแนวบอกเลยนี่ออกแนวขิงนิดหน่อยนะ
ไม่ยังไงก็โซเอาอยู่แล้ว เสน่ห์ของจูแล้วก็มาร์คบอกเลยว่าคนกดซื้อ
เออ
จะมาดูไหมบอกสื่อเข้าไป
ถ้าไม่ติดงานไปแน่นอน
แปลว่าไม่มาดู
เอาถ้าติดงานต้องบอกว่าพี่ขอ cancel นะ หนูจะไปดูมาร์คจู
ใช่ จูมาร์ก
จูมาร์คขอโทษครับจะไปดูจูมาร์คได้ไหม
ได้
ก็ต้อง cancel งานเลย
เขาจ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวจ่ายเพิ่ม
เนี่ยมันอีกแล้ว
เออ
ไม่แต่บอกเลยเขาโซเอาอยู่แล้วเขากำลังมาช่วงเนี้ยเออ
มาไหน
มาหน่อย มานี่แหละมา
เออมาหน่อยนะมา
สองหนุ่มอะอ้อนแม่แม่มามีหน่อย
มามา
เออ
ครับก็อย่าลืมนะครับ มาดู JuniorMark ชายไลฟ์ fan con ด้วยนะครับ กดบัตรวันที่ 22 นี้แล้วครับผมไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
สองมิถุนา
ฝากด้วยครับ
ครับผมก็สำหรับแฟนๆที่ติดตามอยู่นะครับ ก็รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับพวกเราสองคนจะตั้งใจฝึกซ้อมอย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็มาเจอกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะอิน